สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สิบแปด เดือน สี่ สองห้าหกสาม ค่ะ J Money gold ก็แวะมาอัปเดตสูตรยี่กี่lotto vip ให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรพิกัดล่างนะคะ ก็คือล่าง สิบเก้า ประตูนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเด่นทั้งหมด สาม ตัวนะคะรูด สิบเก้า ประตูล่างเนาะ ก็เห็นว่าสูตรนี้กำลังเดินอยู่นะคะ ก็เลยนำสูตรมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเนาะควบคู่กับการยกตัวอย่างในรอบล่าสุดให้ดูกันนะคะ ก็คือรอบที่ สี่สิบแปด นะคะ จนถึงรอบที่ ห้าสิบเจ็ด เนาะก็คือรอบล่าสุดของการอัดคลิปนะคะ ยกตัวอย่างสูตรนี้มาให้ดูกัน วิธีคำนวณนะคะ เราจะเอาหลักหน่วยบนนะคะ บวกหลักสิบล่างนะคะ แล้วก็บวกสองคงที่เนาะนับต่อไปอีกสองนะคะ ก็จะเป็นเด่นทั้งหมดห้าเอ่อทั้งทั้งหมด สาม ตัวนะคะ อันนี้เป็นพิกัดเนาะเราจะใช้เด่นทั้งหมด สาม ตัวนะคะรูดสิบเก้า ประตูนะคะ ก็จะมีโอกาสได้เด้งเนาะถ้าเกิดว่าเป็นพิกัดนะคะ มาดูตัวอย่างการคำนวณกันค่ะ ผลของรอบที่ สี่สิบแปด นะคะ ออก สองศูนย์สองเก้าสอง นะคะ เราจะเอาหลักหน่วยบนก็คือ สอง นะคะ บวก สิบ ล่างนะคะก็คือ เก้า ได้เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ บวก สอง คงที่ ได้เท่ากับ สาม นะคะ ก็คือเป็นเด่นตัวที่หนึ่งเนาะนับต่อไปอีก สอง นะคะ ก็เป็น สี่ ห้า นะคะนำไปรูด สิบเก้า ประตูล่างนะคะ ทุนก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด บาทเนาะกำไรก็จะอยู่ที่ สามสิบสาม บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าได้เด้งอันนี้เราก็จะได้ ได้ต่อหนึ่งนะคะ ก็คือได้เด้งนั่นเองนะคะ ผลของรอบที่ สี่สิบเก้า เนาะล่างออก สามสอง นะคะ ก็คือ สาม มานะคะ อันนี้มาตัวเดียวเราก็จะได้กำไร สามสิบสาม บาทนะคะ มาดูคำนวณรอบที่ สี่สิบเก้า ค่ะ หลักหน่วยบนก็คือ แปด นะคะ บวก สิบ ล่างก็คือ สาม ได้เท่ากับ สิบเอ็ด เนาะบวก สอง คงที่นะคะ ได้เท่ากับ สิบสาม นับต่อไปอีก สอง นะคะ ก็เป็น สี่ ห้า นะคะ ผลของรอบที่ ห้าสิบ ล่างออก สอง ห้า ก็คือ ห้า มา กำไร สามสิบสาม บาทนะคะ คำนวณต่อรอบที่ ห้าสิบ หน่วยล่างก็คือ สี่ บวก สิบ ล่างก็คือ สอง ได้เท่ากับ หก บวก สอง คงที่ได้เท่ากับ แปด เก้า ศูนย์ นะคะ ผลของรอบที่ ห้าสิบ ล่างออก สี่ ห้า อันนี้หลุดเนาะ คำนวณต่อรอบที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ หน่วยล่างก็คือ หก บวก สิบ ล่างก็คือ สี่ ได้เท่ากับ สิบ บวก สอง คงที่ได้เท่ากับ สิบสอง นับต่อไปอีก สอง ก็เป็น สาม สี่ ผลของรอบที่ ห้าสิบสอง ล่างออก สาม เจ็ด นะ ก็คือ สาม มาเนาะ คำนวณต่อรอบที่ห้าสิบสองค่ะ หน่วยละไอหน่วยบนก็คือเก้าบวกสิบล่างก็คือสาม บวกสองคงที่นะคะเก้าบวกสามได้สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่นะคะ นับต่อไปอีกสองเนาะก็เป็นห้า หก ผลของรอบที่ห้าสิบสามนะคะ ล่างออกสี่สี่เนาะก็คือสี่มานั่นเอง กำไรสามสิบสาม คำนวณต่อรอบที่ห้าสิบสามค่ะ หน่วยบนก็คือหนึ่งบวกสิบล่างก็คือสี่เป็นห้านะคะ บวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ด แปด เก้า ผลของรอบที่ห้าสิบสี่ล่างออกสองเก้านะคะ ก็คือเก้ามาเนาะ กำไรสามสิบสามนะคะ คำนวณต่อรอบที่ห้าสิบสี่ หน่วยบนก็คือเก้าบวกสิบล่างก็คือสองได้เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ บวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบสามนับต่อไปอีกสองเป็นสี่ ห้า ผลของรอบที่ห้าสิบห้าล่างออกสี่แปดนะคะ ก็คือสี่มาเนาะ กำไรสามสิบสามนะคะ คำนวณต่อรอบที่ห้าสิบห้า หน่วยบนก็คือหกบวกสิบล่างก็คือสี่ได้เท่ากับสิบบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบสองนับต่อไปอีกสอง ก็เป็นสาม สี่ ผลของรอบที่ห้าสิบหกล่างออกสี่หนึ่งนะคะ ก็คือสี่มาเนาะ รู้สึกว่าเลขจะไหลสี่ คำนวณต่อรอบที่ห้าสิบหกค่ะ หน่วยบนก็คือเจ็ด บวกสิบล่างก็คือสี่เป็นสิบเอ็ดบวกอีกสองนะคะ เป็นสิบสาม นับต่อไปอีกสอง ก็เป็นสี่ ห้า ผลของรอบที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ล่างออกเจ็ดสี่เนาะก็คือสี่มานั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของพิกัดล่างนะคะ จริงๆแล้วมันเดินคู่กันมากับพิกัดบนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ลองสังเกตดูนะคะ เผื่อว่า ดึกๆอาจจะเปลี่ยนเป็นพิกัดบนนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะลองสังเกตดูได้นะคะ เน้นที่สูตรเนาะวิธีการคำนวณนะคะ ในวันถัดๆไปเราก็จะสามารถที่จะหยิบยกสูตรนี้ขึ้นมาลองคิดลองคำนวณดูได้นะคะ อันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางเนาะสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะคิดเองนะคะ อันนี้ก็นำสูตรมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนเลขจะเดินต่อหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้นะคะ ก็คือยกตัวอย่างให้ดูในรอบล่าสุดเท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันเนาะสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ